Parasocail relationship คืออะไร คือความสัมพันธ์ฝ่ายเดียวที่ผู้ชมหรือผู้ใช้สื่อมีต่อบุคคลที่ได้พบผ่านสื่อ ซึ่งผู้ที่ใช้สื่อสามารถสร้างความสัมพันธ์แบบ parasocial กับคนดัง ผู้มีอิทธิพลในโซเชียลมีเดีย ตัวละคร แอนิเมชัน และบุคคลอื่น ๆ ที่พวกเขาพบผ่านภาพยนตร์ รายการทีวี ทอล์กโชว์ หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โดยความสัมพันธ์ประเภทนี้ได้รับการนิยามตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหก โดยนักจิตวิทยาชื่อโดนัลด์ ฮอลตัน และริชาร์ด วอล พวกเขาได้ทำการวิจัยซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ชมและคนที่ปรากฏในทีวี ซึ่งจากการวิจัยพบว่าผู้ชมเกิดความสัมพันธ์แบบหลอกๆกับนักแสดงในทีวี พูดง่ายๆก็คือ เริ่มเอาคนจากในทีวีเข้ามายังชีวิตจริง เนื่องจากการเห็นในทีวีบ่อยๆ จนเกิดเป็นความผูกพัน อยากให้เขามาเป็นแฟนในโลกจริง Parasocail relationship ก็มีข้อดีของความสัมพันธ์เหมือนกันนะ สำหรับข้อดีนั้น เนื่องจากความสัมพันธ์นี้เป็นไปในลักษณะที่อีกฝ่ายไม่ได้รับรู้ถึงตัวตนของเรา ทำให้ลดอัตราการโดนปฏิเสธในชีวิตจริง และยิ่งไปกว่านั้น การได้ชื่นชอบศิลปิน ก็ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ และมีความสุขได้ง่ายขึ้นอีกด้วย แต่อีกด้านก็ยังมีข้อเสียของความสัมพันธ์แบบ Parasocail relationship เหมือนกัน ข้อเสียก็คือ การรักและชื่นชอบศิลปินเป็นสิ่งที่ไม่ผิด แต่จะผิดก็ต่อเมื่อมีการแสดงออกที่มากจนเกินไป และกระทบต่อศิลปิน เห็นได้ว่าในปัจจุบันมีแฟนคลับบางคน พยายามที่จะล้ำเส้นของนักแสดงหรือศิลปิน มีการแสดงพฤติกรรมหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวจนทำให้นักแสดงหรือศิลปินเกิดความรู้สึกแย่ และในบางครั้งยังก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นอีกด้วย ข้อควรระวังในความสัมพันธ์แบบ Parasocail relationship จากข้อดีและข้อเสียที่กล่าวมาข้างต้น สิ่งต่างๆ ควรอยู่ในขอบเขตของความพอดีอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง การมีความสัมพันธ์แบบรักและชื่นชอบศิลปิน ถือว่าทำได้ แต่ก็ไม่ควรแทนที่ความสัมพันธ์ในชีวิตจริง เพราะสุดท้ายแล้ว ทั้งตัวเราและบุคคลที่เราชื่นชอบ ก็ล้วนมีโลกเป็นของตัวเอง ดังนั้น การใส่ใจคนรอบข้างในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนรัก จึงเป็นเรื่องที่เราไม่ควรละเลยเช่นกัน